สวัสดีค่ะ วันนี้ Happy ทำอาหารกับ AJ Boon Family จะพาทุกๆคนมาทำกินง่ายๆอีกเช่นเคยนะคะ ค่ะวันนี้เราจะมาทำแกงเขียวหวานกันนะคะ เราอาจจะเบื่อแกงเขียวหวานไก่แกงเขียวหวานหมูแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทำแกงเขียวหวานกุ้งหมึกกันค่ะ เดี๋ยวมีวัตถุดิบอะไรบ้างเรามาดูกันเลยค่ะ ค่ะ ก็จะมีหมึกนะคะที่เราทำความสะอาดแล้วนะคะ กุ้งค่ะ เราล้างแล้วก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ กะทินะคะ ใบโหระพา มะเขือ ใบมะกรูด พริกแกงเขียวหวานนะคะ แล้วก็ผงปรุงรส น้ำปลา น้ำตาลทราย แล้วก็ซอสหอยนะคะ เดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะ ตั้งเตานะคะ เปิดแก๊สนะคะ เราจะนำปลาหมึกกับกุ้งของเราลงมาลวกก่อนนะคะ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือด
ในระหว่างที่เรารอน้ำเดือดนะคะ เราจะนำมะเขือนะคะ เดี๋ยวเราจะแช่มะเขือลงในน้ำเกลือนะคะ เราจะหั่นมะเขือของเรานะคะ แล้วก็จะหั่นมะเขือนะคะ สวยเลย นี่นะคะ แล้วก็หั่นไปจนเสร็จเลยนะคะ แล้วก็แช่มะเขือไว้ในน้ำเกลือนะคะ เขาจะได้ไม่ดำนะคะ น้ำได้เดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอากุ้งลงไปลวกเลยค่ะ ค่ะ เราไม่ต้องลวกให้สุกมากนะคะ เพราะว่าเราจะนำไปทำแกงอีกนะคะ ค่ะ เป็นออกสีแดงอีก ออกสีส้มแล้วนะคะ เดี๋ยวเราตักขึ้นเลยค่ะ ขึ้นเลยค่ะ เดี๋ยวเราตักปลาหมึกของเราขึ้นเลยนะคะ เดี๋ยวเราใส่น้ำมันลงไปสักเล็กน้อยนะคะ เราจะนำนะคะพริกแกงเขียวหวานของเราลงมาผัดนะคะ ค่ะพริกแกงของเราผัดได้หอมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะหยอด กะทิของเราลงไปผัดเลยนะคะ
ค่ะเดี๋ยวเราจะผัดกะทิ กับ พริกแกงของเราให้แตกมันนะคะให้เข้ากันนะคะ ได้แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะนำมะเขือนะคะ ลงมาผัดเลยนะคะ มะเขือของเราจะได้สุกแล้วก็นิ่มนะคะเราจะผัดมะเขือของเราก่อนเลยค่ะ เราจะเติมน้ำกะทิของเราลงเลยนะคะ เราจะมาเริ่มปรุงรสเลยนะคะ น้ำมันหอยค่ะ แล้วแต่คนชอบนะคะแต่ใส่แล้วอร่อยนะคะ น้ำปลานะคะ ผงปรุงรสค่ะ น้ำตาลนะคะ เดี๋ยวเราผัดส่วนผสมต่างๆให้เข้ากันเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะใบมะกรูดนะคะลงไปเลยค่ะ พริกสดนะคะเพิ่มสีสันหน่อยค่ะ ปลาหมึกนะคะที่เราลวกไว้นะคะใส่ลงไปเลยค่ะ กุ้งนะคะ เราปรุงตามใจชอบเลยนะคะเราชอบรสไหนเราปรุงเลยแกงเขียวหวานอาหารไทยๆจะออกรสหวานนะคะหวานเค็มนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรารอให้เข้าเดือดสักหน่อยนะคะ ค่ะเข้าเดือดแล้วนะคะเดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายนะคะเราใส่โหระพาลงไปเลยนะคะ ค่ะเป็นอันเสร็จนะคะแกงเขียวหวานหมึกกุ้งของเรานะคะหน้าตาดีดีนะคะน่าทานมากเลยค่ะเดี๋ยวเราจะไปจัดเสิร์ฟแล้วก็ไปชิมพร้อมๆกันนะคะ
ค่ะ ได้เสร็จแล้วนะคะ แกงเขียวหวานหมึกแกงเขียวหวานหมึกกุ้งนะคะ <laughs> เรามาดูกันเลยนะคะว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะ เราสามารถกินได้ทั้งข้าวเหนียว เราสามารถที่จะกินได้ทั้งกับข้าวสวยแล้วก็ขนมจีนนะคะ สงสัยจะหิวข้าวนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ว่าหน้าตาเขาจะเป็นยังไงนะคะ หน้าตาดีดีนะคะ สีสันก็ดูสวยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชิมนะคะ แกงเขียวหวานหมึกกุ้งของเรานะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ อย่าลืมนะคะที่จะดื่มน้ำให้เพียงพอกับร่างกาย วันนี้นะคะเราชิมอยู่ข้างในห้องครัวนะคะ เราออกไปข้างนอกไม่ได้เลยเพราะว่าฝนตกแรงมากเลยค่ะ ค่ะ คลิปนี้เราชิมอยู่ในห้องครัวนะคะ อย่าลืมนะคะที่จะดื่มน้ำให้เพียงพอกับร่างกายในแต่ละวันนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงของโรคระบาดนะคะ โควิดระบาดนะคะ ยังไงก็อยากให้ทุกๆท่านนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมนะคะ แกงเขียวหวานหมึกกุ้ง แกงเขียวหวาน กุ้งหมึกของเรานะคะ ว่าจะอร่อยแซ่บแค่ไหนนะคะ ชิม สักเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ผักนะคะ นะคะ แล้วเราชิมไปพร้อมๆกันนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ very nice นะคะ มีความกลมกล่อมนะคะ อร่อยนะคะ ลองไปทำทานดูนะคะ เพราะว่า บางทีเราอาจจะเบื่อ ไก่นะคะ ไก่กับหมูนะคะ เรามาทำเป็นซีฟู้ดนะคะ อร่อยค่ะ แกงเขียวหวาน รสชาติเข้มข้นนะคะ อร่อยนะคะ ใช้ได้นะคะ ปกติแล้วอาหารไทยๆของบ้านเราก็จะออกรสหวานนะคะ หวานนำ แล้วก็เผ็ดเค็มนะคะ ยังไงก็อย่าลืมลองไปทำทานดูนะคะ ไปได้เลยค่ะ กินกับข้าวสวยก็ได้นะคะ แต่ถ้าเราไม่มีขนมจีนนะคะ อันนี้คือ เราทำเป็นกินกับ ขนมจีนค่ะ เยี่ยมนะคะ อร่อยค่ะ ยังไงก็ลองไปทำทานดูนะคะ เป็นอีกเมนูหนึ่งนะคะ ที่อยากนำเสนอนะคะ ค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของ aj boon Family แต่ถ้าผิดพลาดประการใดนะคะ ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะค่ะ แต่ถ้าดูแล้วชอบนะคะค่ะก็อย่าลืมนะคะที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ aj boon Family เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปนะคะ วันนี้อาจจะพูดถูกพูดผิดหน่อยนะคะ อาจจะหิวข้าว ยังไม่ได้กินข้าวเลยค่ะ ก็ลองมาทำคลิปนี้แหละค่ะ แล้วก็จะได้ชิมแล้วก็กินไปพร้อมๆกันเลยนะคะค่ะ แต่ถ้าไม่อยากพลาดคลิปต่อๆไปก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ Thank you for watching my video and click like. I hope you enjoy with your food. If you like and happy, please subscribe. Thank you. See you for next video. Bye.